เจนนี่เคลื่อนไหวหลังโดนแฉยับ คบซ้อนพระเอก เอ็ม วี จู่ๆก็ประกาศจบรัก วิวาห์ล่มสำหรับคู่รักเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับเนเงิน เหลือเพียงความสัมพันธ์แค่เพื่อนเหมือนเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เนเงินก็เพิ่งเซอร์ไพรส์ขอเจนนี่แต่งงานกลางคอนเสิร์ตไป ท่ามกลางสักขีพยานหลายคน โดยเจนนี่ก็ได้เผยว่าการตัดสินใจในครั้งนี้มีเหตุผลส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเราสองคน ไม่ได้มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดทั้งนี้ก็มีชาวเน็ตออกมาแฉว่าทางด้านสาวเจนนี่นั้นกำลังคบหากับทางด้านพระเอก เอ็ม วี ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงคิดว่าเป็นการคบซ้อน ด้านพระเอก เอ็ม วี ก็ออกตัวแรงซะจนเนเงินจับได้ และทะเลาะกันอย่างรุนแรง แต่ทว่าล่าสุดสาวเจนนี่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแชร์ภาพจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ต สตรีมไลฟ์สด ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น พร้อมแคปชั่นว่าโอนได้วันนี้วันสุดท้ายนะคะ ที่รักจ๋า ซึ่งก็มีชาวเน็ตบางรายเข้ามาคอมเมนต์เรื่องข่าวที่เกิดขึ้น พร้อมคอมเมนต์ว่าออกมาชี้แจงเรื่องนี้หน่อยค่ะ เพราะตอนนี้มันไปทุกเพจแล้ว ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ผู้ชายเสียชื่อเสียงนะคะ และต่อด้วยข้อความที่ว่า แต่ใดๆคือไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร เนเงินออกมาปกป้องรับทัวร์ด้วยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtopic